สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ไป ตอนนี้ผมก็ <coughs> โอ้ ห่างหายไปหลายชั่วโมงเนาะ ก็ตอนนี้ผมยังอยู่ที่หลังเขานะครับ FC โอ้ เสียงลมเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ เป็นเรื่องปกติของมันแล้วทีนี้ ของลมแล้ว มันเป็นลม มันครึ้มอยู่ครับ FC ครึ้มว่าฝนจะตกหรือไม่ตกเนาะ งั้นก็ไป เดินเลาะไปเรื่อยๆ นะครับ FC หาอยู่หากินเนาะ ถ่ายคลิปก่อนนะครับ FC หาอยู่หากิน นี่ก็บ่ายแล้วนะครับ FC บ่ายโมงเนาะ ยังไม่หมานอะไรเลยนะครับ FC โอ้ย รู้อย่างนี้เอาน้องหมาขึ้นมาด้วยเนาะ เสียดายนะครับ ไม่ได้เอาน้องหมาขึ้นมาวันนี้ เมื่อวานนี้พาน้องหมาไปด้วย มาด้วยเนาะ ครับ โอ้ย หาอยู่หากินนี่ลำบากจริงๆ นะครับ FC ช่วงป่าก็มันไม่ทึบเท่าไหร่นะครับ FC ก็ถ่ายคลิปก่อนเนาะ แล้วค่อยออกไปลงคลิปนะครับ FC เพราะว่าอยู่ในหลังเขานี่มันจะไม่มีคลื่นเนาะ ไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับ FC แต่แปลกเนาะ เมื่อวานนี้ก็มีโทร ไม่รู้ใครโทรเข้ามา โทรเข้ามาได้เฉยนะครับ FC ผมอยู่กลางดงกลางป่าหลังเขาอย่างเงี้ย ไม่รู้ใครโทรมา เขาบอกว่าโทรผิดนะครับ FC โอ้ แปลกเนาะ แต่ที่นี่มันลงไม่ได้นะครับ FC ต้นไม้ต้นอะไรก็ดูใหญ่ขึ้นทุกปีเนาะ แถมยังรกอีกนะครับ FC เป็นป่ารกด้วยเนาะ ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ FC อยู่หลังเขานี่ ขนาดอยู่หลังเขาเนาะ ค่อยๆไป ค่อยๆเดินไปนะครับ FC ไม่เดินเร็วไม่ได้เนาะ โอ้ย ทีนี้ก็คิดถึงน้องหมาแล้ว เสียดายไม่เอามาเนาะ ถ้าน้องหมามาด้วยนี่ ลุ้นหนู จะหาหนูให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ไม่หมานเหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกันนะครับ FC นี่ เข้าป่า แต่นู่นครับ FC ดวงอาทิตย์เนาะ ดู มันจะเป็นช่องว่างของต้นไม้ด้วยนะครับ FC เนาะ โอ้ย ยุง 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 ผมไม่ได้ถือยากันยุงมาด้วยนะครับ FC ลืมถือมา แต่ก่อนนี่ผมจะถือขึ้นมาเนาะ เมื่อวานก็ไม่ได้ถือ ยุงก็เยอะนะครับ พาเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ FC ถ่ายคลิปก่อนเนาะ โอ้ ทำไมมันรกอย่างนี้เนาะ ครับ เดินไป หาอยู่หากิน ไม่รู้ช่างพงอยู่ที่มุกดาหารหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็เพราะว่าผมไม่มีคลื่นเนาะ ว่าจะดูจักหน่อยก็ไม่ได้ดูนะครับ FC เพราะว่าคลื่นไม่มี สัญญาณไม่มีเนาะ ครับ ส่วนบรรยากาศอยู่ในหลังเขา ได้ยินแต่เสียงลมเนาะ ป่าไม้ก็ตรงที่ทึบก็ทึบเนาะ ต้นไม้ก็เนี่ย ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ก็มีหมดนะครับ FC นะครับ เอา นี่ เดินไปเรื่อยๆอยู่ครับ FC เห็นไหมครับ อ้าว นี่ครับ นี่ ช่วงนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ มันก็ตรงพื้นของมัน ตรงพื้นนี่ มันจะออก พื้นมันจะไม่หนานะครับ FC ต้นไม้จะไม่เยอะเนาะ ไม่เหมือนตรงแถวนี้เนาะ แถวนี้นี่ โอ้ สุดยอดนะครับ ต้นไม้เล็กก็เยอะ เอา ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ